คนเราเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมีแต่เรื่องแย่ๆแล้วเรื่องดีๆมันก็ยังมีอยู่เราก็ไม่รู้จะตายในช่วงเวลาอายุเท่าไหร่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบไหนให้มันมีความสุขในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นะ เพื่อนๆทุกคนที่ชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆนะกดสั่นกระดิ่งไว้เลย สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับก็เป็นรายการที่จะดูหนังนอกกระแสนู่นที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจผมก็จะไปดูมากเลยเพื่อนฟังครับส่วนหนังในคราวนี้นะครับคือเรื่อง I Think We Are Alone Now โลกของผู้เดียวดายนะครับผมชื่อไทยคิดเองแล้วนะครับผม เรื่องย่อคร่าวนะครับก็เกี่ยวกับเดลชายคนแคระที่เชื่อว่ามนุษย์ได้สูญพันธุ์หมดไปจากโลกแล้วเหลือแค่เขาเพียงผู้เดียวจนวันหนึ่งเขาได้มาเจอกับเกรซสาวสวยที่จะทำให้มุมมองของชีวิตเขาเปลี่ยนไปและเปิดเผยความจริงสุดสะพรึงที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลครับถึงแม้ว่าหนังจะพูดถึงวันสิ้นโลกแต่ก็ให้ข้อขบคิดในเรื่องความหมายของชีวิตได้ดีมากๆเลยครับผมใครสนใจก็ไปลองฟังสปอยกันได้เลยครับ และหลังจากนี้ก็คือสปอยนะครับผมใครที่คิดจะไปดูนะฮะก็ปิดคลิปนี้ได้เลยครับแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูนะฮะก็ฟังผมสปอยแล้วกันนะครับและผมขอบอกก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้นะครับมีนัยยะมีความหมายแฝงที่ผ่านออกมาจากการกระทำและคำพูดเยอะมากๆเลยนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังแล้วก็มาช่วยกันตีความไปเพื่อความสนุกสนานนะครับผมและหลังจากนี้ก็ไปฟังสปอยกันได้เลยครับเริ่มเรื่องนะครับก็เป็นพระเอกนะครับก็จะไปงัดตามบ้านคนนะแล้วก็จะเอาถ่านออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นถ่านจากนาฬิกาถ่านจากไฟฉายแล้วถ้าบ้านไหนเนี่ยโต๊ะไม่สะอาดก็จะเช็ดให้จานชามที่ยังไม่ได้ล้างเนี่ยก็จะไปทิ้งให้และถ้าบ้านหลังนั้นมีรูปครอบครัวอยู่พระเอกจะเอากลับมาด้วยนะครับพอเช็คทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยก็จะทำเครื่องหมายเอาสเปรย์เนี่ยมาฉีดเป็นตัว X นะครับว่าบ้านหลังนี้ได้เช็คหมดแล้ว และบ้านหลังถัดมาที่พระเอกจะเข้าไปสำรวจเนี่ยก็ดันมีศพอยู่นะครับพระเอกเนี่ยก็จะเอาผ้าปูเตียงเนี่ยมาคลุมศพนั้นแล้วก็ไปฝังให้ด้วยนะครับซึ่งฝังอยู่ใกล้ๆกับที่พักของตัวเองซึ่งเป็นห้องสมุดนะและพอตกคืนนั้นนะครับในระหว่างที่พระเอกกำลังนอนอยู่นะครับก็มีเสียงดอกไม้ไฟจุดขึ้นมาปุ้ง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 พระเอกก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็ตกใจกับพลุนั้นนะครับซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีมนุษย์ผู้อื่นเหลือรอดอยู่นะครับแต่พระเอกนะครับก็ไม่ได้คิดที่จะไปค้นหาว่าใครเป็นผู้จุดพลุนั้นเลยนะครับ และพอวันรุ่งขึ้นนะครับในระหว่างที่พระเอกกำลังเดินสำรวจอยู่เนี่ยก็เจอกับรถคันหนึ่งนะครับที่กำลังประสบอุบัติเหตุนะครับควันขึ้นลอยฟุ้งๆเลยฮะพระเอกก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆรถคันนั้นนะฮะก็เจอเด็กสาวคนหนึ่งนอนสลบอยู่นะครับผมซึ่งเด็กสาวคนนี้นะฮะก็คือนางเอกนั่นเองนะฮะพระเอกพอเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เลยลากนางเอกขึ้นไปบนห้องแล้วก็ปฐมพยาบาลนะครับผมซึ่งพอนางเอกฟื้นได้สติขึ้นมาเนี่ยก็จะไปเปิดประตูห้องนะครับผมแต่ประตูเนี่ยกลับเปิดไม่ได้นะครับโดนล็อกอยู่นะฮะนางเอกเนี่ยก็ตะโกนว่าเฮ้ยมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมเปิดประตูให้หน่อย ซึ่งพระเอกก็บอกว่ากุญแจรถของคุณอยู่ด้านล่างนะคุณก็ไปจากที่นี่ซะแล้วนางเอกก็บอกว่า รีบเปิดให้ฉันเร็วๆหน่อยได้ไหมฉันปวดเยี่ยวจะตายอยู่แล้วเนี่ยรีบเปิดเร็วแล้วพระเอกมันก็บอกว่าได้เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้คุณแต่คุณต้องนับถอยหลัง100วินะ แล้วคุณค่อยออกมาแล้วนางเอกมันก็นับ100 99 98 แล้วมันก็เปิดประตูเลยนะคือมันยังนับไม่ถึงเลยนะครับผมแล้วมันก็เห็นหน้าพระเอกแล้วมันก็บอกว่าอ้าวนี่คุณเป็นคนแคระนี่แต่พระเอกมันก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับแล้วมันก็เดินออกมาข้างนอกนะครับแล้วนางเอกมันก็ทักว่าเอ๊ะนั่นมันกลิ่นอะไรน่ะกลิ่นศพเหรอ พระเอกมันก็บอกว่าใช่ ผมเอาศพพวกนั้นไปฝังเองแหละ นางเอกมันก็แบบ คุณฝังคนเดียวเนี่ยนะฉันอยากอยู่ที่นี่ พระเอกมันก็ไม่ตอบมันก็เดินไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็เดินตามนะครับผมแล้วก็บอกว่าคุณอย่าบอกนะว่าคุณเห็นด้วยกับการที่มนุษย์สูญพันธุ์น่ะ พระเอกมันก็ไม่ตอบอะไรนะครับผมเดินยิงๆออกไปนะ แล้วมันก็บอกกับนางเอกว่า ขอให้คุณโชคดีแล้วกันซึ่งตรงนี้นะครับผมเดาว่าพระเอกเนี่ยน่าจะมีบุคลิกที่ไม่อยากจะยุ่งกับคนอื่นนะอาจจะเป็นเพราะในอดีตเนี่ยเคยเจออะไรมาก่อนหรือเปล่านะครับผม แล้วพอบ่ายวันนั้นพระเอกมันก็ไปที่ทะเลสาบเพื่อที่จะเก็บกากน้ำจืดมาไว้กินที่บ้านพักนะครับซึ่งนางเอกเนี่ยมันก็ขับรถตามมานะแล้วมันก็ทักพระเอกว่า เรื่องศพน่ะ คุณจัดการเองทั้งหมดคนเดียวเลยเหรอคะ ฉันอยากอยู่ที่นี่ จะได้ช่วยคุณได้อีกแรงไงล่ะและถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราน่าจะขยายขอบเขตไปที่เมืองข้างๆนะคะ พระเอกก็บอกว่า มันไม่มีเมืองข้างๆหรอก แล้วพอตกเย็นนั้นนะครับในระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยกินข้าวกันอยู่นะนางเอกก็ถามพระเอกว่า คุณคิดว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้มนุษย์เนี่ย สูญพันธุ์ลงไปตั้ง 99.99% คะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคร้าย หรือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องวันสิ้นโลก ซึ่งพระเอกมันก็บอกว่า เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกแล้วนางเอกมันก็ถามต่อว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณทำงานอะไรเหรอ แล้วคุณพักอยู่ที่ไหนพระเอกมันก็เลยบอกว่า ผมทำงานกลางคืน และผมเนี่ย ก็ทำงานอยู่ที่ห้องสมุดนี่แหละแล้วนางเอกมันก็ถามต่ออีกว่า แล้วคุณน่ะอยู่คนเดียวแบบเนี้ยไม่เหงาเหรอพระเอกมันก็เริ่มหงุดหงิดแล้วแล้วก็บอกว่า นี่คุณคิดว่าจะถามผมไปทั้งคืนเลยหรือไงเหงาสิ ผมอ่ะโคตรจะเหงาเลย เหงาตั้งแต่ตอนที่ยังมีคนอยู่ 1,600 คนในเมืองนี้เลยนะ โอเคคุณพอใจหรือยังแล้วพอตกคืนนั้นนะครับนางเอกเนี่ยมันก็คิดว่าจะออกไปจากที่นี่แล้วพระเอกมันก็มาเคาะประตูกระจกแล้วก็บอกว่า นั่นคุณจะไปไหนนะ เนี่ยก็บอกว่าฉันก็จะไปที่ที่ที่มันเด่นๆอย่างเช่นน้ำตกไนแองการ่าแหละ แล้วพระเอกมันก็ถามต่อว่า แล้วหลังจากนั้นล่ะ นี่มันก็บอกว่าก็คงจะไปน้ำตกไนแองการ่ามั้งแต่พระเอกตอนนี้มันเหมือนไม่อยากให้นางเอกไปนะครับผมมันก็บอกว่า คุณอยู่ที่นี่ก็ได้นะแล้วนางเอกมันก็ยิ้มยิ้มนะครับผมแล้วมันก็ ลงมาจากรถแล้วก็แนะนำตัวกันนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยมันชื่อเดลนะและนางเอกเนี่ยมันชื่อเกรซนะครับผมและพอวันรุ่งขึ้นนะครับในขณะที่พระเอกกำลังจะขับรถไปสำรวจตามบ้านต่างๆเนี่ยก็มีรถของนางเอกเนี่ยขับสวนไปนะครับพระเอกมันก็เลยขับตามไปนะแล้วก็ถามนางเอกว่าคุณมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้ เนี่ยก็เลยบอกว่า ก็บ้านหลังนี้คุณยังไม่เคยมาสำรวจไม่ใช่หรอ และศพที่อยู่บนเตียงเนี่ยคุณพอรู้ไหมว่าเป็นใคร พระเอกก็บอกว่าอ๋อนั่นน่ะคุณนายยัง นี่ก็เลยบอกว่า โอเค เรามาทำความสะอาดที่นี่กันเถอะ ซึ่งพระเอกมันก็ห้ามนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ต้อง ผมมีวิธีทำความสะอาดแบบของผมอยู่ เดี๋ยวผมจัดการเอง นี่มันก็เลยบอกว่าอย่างนั้นน่ะคุณก็สอนฉันสิแล้วพระเอกเนี่ยมันก็จัดการข้าวของภายในบ้านนะครับผมเปิดตู้เย็นออกมาแล้วของในตู้เย็นเนี่ยมาทิ้งซึ่งเอกเนี่ยมันก็บอกว่า คุณไม่เห็นจะต้องจำเป็นเอาของในตู้เย็นมาทิ้งเลยนี่นา ซึ่งพระเอกบอกไม่ได้หรอก เราจะต้องจัดการความวุ่นวายทั้งหมด และสิ่งที่คนตายเหลือไว้และมีประโยชน์อ่ะ ก็มีแค่ถ่านเท่านั้นเอง ซึ่งนางเอกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดของพระเอกสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็บอกว่าเคยมีคนบอกไหมว่าคุณเนี่ยเป็นคนประหลาด พระเอกก็เลยบอกว่า ก็มีนะ แต่คนพวกนั้นน่ะตายไปหมดแล้วแล้วพอพระเอกห่อร่างคุณนายยังเสร็จเนี่ยมันก็ลากไปกับพื้นแล้วก็โยนลงหลุมแล้วก็จะกลับเลยนะครับซึ่งนางเอกมันก็บอกว่าเฮ้ย หลอนเนี่ยเคยเป็นคนมาก่อนนะคุณจะไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ พระเอกก็บอกว่าแล้วคุณพูดกับทุกคนที่คุณเจอเลยหรือไง ซึ่งนางเอกมันก็บอกว่าเมื่อไหร่ที่ฉันเจอศพนะ ฉันจะกั้นหายใจ10 วิ ซึ่งมันก็เป็นธรรมเนียมที่ฉันทำไปแบบบ้าๆบอๆน่ะ ซึ่งมันก็น่าจะคล้ายๆกับการไว้ทุกข์นะครับผมซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแม่งไร้สาระเว้ยแต่ มันก็รู้สึกว่าทำกับนางเอกหน่อยแล้วกันพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ไปยืนที่หน้าศพแล้วก็แบบกั้นหายใจ10 วินะครับผม แล้วพอวันต่อมานะครับนางเอกเนี่ยมันก็ตะโกนหาพระเอกนะครับเดล เดล เดลคุณอยู่ไหนเนี่ยเดลซึ่งไม่รู้พระเอกมันหายไปไหนนะครับผมนางเอกเนี่ยมันก็เลยเดินไปทั่วเลยนะจนเข้าไปในห้องทำงานของพระเอกนะซึ่งที่นั่นเนี่ยมันจะมีโต๊ะหนึ่งอยู่นะครับผมพอเปิดลิ้นชักออกมาเนี่ย ก็เห็นว่าในตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแฟ้มข้อมูลที่เป็นรูปของคนที่อยู่ในเมืองเนี่ย เก็บไว้เต็มเลยนะครับผมซึ่งเป็นรูปจากที่พระเอกเนี่ยมันไปดึงมาจากบ้านแต่ละหลังนะเก็บไว้ในนี้เต็มเลยนะครับผมซึ่งนางเอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช็อกเลยนะครับซึ่งผมว่าความหมายของตรงนี้เนี่ยมันน่าจะหมายถึงว่าการที่พระเอกเอารูปคนต่างๆเนี่ยมารวบรวมไว้เป็นแฟ้มข้อมูลอย่างนี้เนี่ยมันทำให้บ้านแต่ละหลังเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีอดีตไม่มีความทรงจำอยู่นะก็เหมือนกับเป็นการ ทำลายข้อมูลทำลายอดีตนั่นเองนะครับผมเหมือนจะทำให้ลบเลือนไปอะไรเงี้ยนะ แล้วมันก็ประกอบกับการที่เวลาที่พระเอกไปจัดการบ้านใครเนี่ยมันก็จะทำความสะอาดบ้านหลังนั้นด้วยนะทำให้บ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่ไม่เคยมีเรื่องมีราวมีเหตุการณ์มีความทรงจำอะไรเกิดขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วพอวันต่อมานะครับนางเอกเนี่ยมันก็ขับจักรยานไปสำรวจตามบ้านต่างๆจนมาหยุดที่บ้านหลังนึงนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยข้างในมันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นางเอกมันก็ค่อยๆย่องเข้ามาในบ้านหลังนั้นนะครับแล้วก็เจอน้องหมาอยู่ในนั้นนะครับผมแล้วก็เอากลับมาเลี้ยงด้วยนะซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะมันหนวกหูนะแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนางเอกนะครับและพอบ่ายวันนั้นนะครับพระเอกเนี่ยมันก็ไปตกปลาที่ทะเลสาบนะซึ่งนางเอกเนี่ยมันก็ไปนั่งด้วยนะครับผม พอตกปลามาได้2ตัวเนี่ยคืนนั้นเนี่ยพระเอกมันก็ทำอาหารให้กับนางเอกกินนะ แล้วนางเอกเนี่ยมันก็ชวนพระเอกคุยนะครับว่า เมื่อก่อนเนี่ย ฉันเคยเลี้ยงปลาทองนะ คุณคิดว่าปลาทองเนี่ยอายุยืนหรือเปล่าพระเอกก็บอกปลาทองเนี่ย มันอายุยืนได้ถึง25ปีเลยนะ เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกตอนฉันเลี้ยงปลาทองเนี่ย มันมีชีวิตอยู่แค่2ปีเท่านั้นเอง พระเอกก็บอกว่านั่นก็เพราะคุณไม่ดูแลมันให้ดีหรือเปล่าแล้วนางเอกมันก็บอกว่า แหมไม่จริงหรอกปลาของฉันเนี่ยมีอายุยืนถึงตั้ง2ปีเนี่ยไอ้พวกปลาเนี่ย มันจะตายเมื่อไหร่ก็ตายได้ จะตายตอนนี้ หรือวันพรุ่งนี้แล้วก็ไม่รู้หรอกแล้วพอวันต่อมานะครับหมาของนางเอกเนี่ยมันก็ไปไล่กัดหนังสือจนขาดกระจุยกระจายเลยนะ แล้วนางเอกก็บอกเอ้ยเจ้าหมาอย่าทำแบบนั้นสิอย่า พอพระเอกมันมาเห็นเนี่ยมันก็บอกว่าไอ้พวกเศษหนังสือพวกเศษขยะที่มันฉีกออกมาเนี่ยคุณก็จัดการแล้วกันนะเดี๋ยวน้องหมาเนี่ย ผมจะพามันไปเดินเล่นเอง แล้วพอพระเอกมันจะไปจับตัวหมานะครับหมามันไม่ยอมหมามันกัดแงม ซึ่งพอตัดมาอีกทีเนี่ยก็เป็นพระเอกกำลังนั่งเย็บแผลตัวเองอยู่นะครับผมและนางเอกเนี่ยมันก็เข้ามาเห็นแล้วมันก็บอกว่าให้ฉันช่วยคุณนะคะ แต่มันก็เหมือนกับ เอาเข็มเนี่ยมาเย็บแผลที่มือของพระเอกให้นะครับผมทั้งคู่เนี่ยก็เลยแบบมีแอบมองหน้ากันปิ๊งปังกันเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วพอตกเย็นนะครับหมามันก็หายไปนะนางเอกมันก็มาตะโกนถามพระเอกว่าแบบเฮ้ยพระเอกนายเห็นหมาไหม นายเห็นไหมเนี่ยมันไม่รู้หายไปไหนเนี่ยช่วยออกไปตามหากับฉันหน่อยแล้วมันก็ตะโกนทั่วเมืองเลยเจ้าหมาน้อยมานี่เจ้าหมาน้อยมานี่มามา ซึ่งนางเอกมันก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่น่าที่จะหนีไปไหนได้นะ ฉันผูกคอมันไว้แล้วแท้ๆแล้วพระเอกมันก็บอกว่า ผมเป็นคนปล่อยมันเองแหละ ก็ผมคิดว่ามันต้องการจะขี้จะเยี่ยวนี่นะมันก็คงไปแล้วเดี๋ยวมันก็คงกลับมาเองแหละ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมช่วยตามหา ซึ่งนางเอกเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบ เสียใจมากนะที่พระเอกเนี่ยมันปล่อยหมาไปนะครับผมและพอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับผมทั้งคู่เนี่ยก็เลยกลับมาที่บ้านนะนางเอกเนี่ยมันก็ดื่มไวน์เมาเลยนะครับผมแล้วก็เดินไปหาพระเอกที่ห้องครัวนะแล้วนางเอกเนี่ยมันก็หยิบแฟ้มขึ้นมาด้วยนะครับผมก็แทกใส่ที่โต๊ะนะ แล้วพระเอกก็ถามว่าคุณเอาของไอ้พวกนี้ขึ้นมาทำไมเนี่ย นี่มันก็ด่าว่า คุณน่ะมันไม่รู้อะไรหรอกสำหรับคุณน่ะ ของพวกเนี้ย มันก็เป็นแค่สิ่งของใช่ไหมล่ะพ่อของฉันน่ะเป็นบาทหลวง และทุกอาทิตย์น่ะ ก็จะมีคนมาหาเขาเยอะแยะเลยส่วนแม่ของฉันน่ะตายบนเครื่องออกกำลังกาย แล้วคุณรู้ไหม ตอนที่เกิดเรื่องน่ะ ฉันทำอะไรอยู่แล้วนางเอกมันก็เอาหน้าไปใกล้ๆกับพระเอกนะครับผม แล้วนางเอกก็บอกว่าตอนที่เกิดเรื่องน่ะ ฉันอยู่กับแฟนของฉัน ฉันน่ะ มีทุกคน ส่วนคุณน่ะ ไม่มีใครเลย แล้วนางเอกเนี่ยมันก็โมโหเดินออกมาจากบ้านของพระเอกเลยนะครับแล้วพอวันรุ่งขึ้นนะพระเอกเนี่ยมันก็เหมือนจะไปง้อนางเอกถึงบ้านเลยนะพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยก็เปิดสมุดเล่มนึงดูนะครับก็เห็นว่ามีรูปของนางเอกกับครอบครัวเนี่ยวางไว้อยู่นะ นางเอกมันก็เลยถามว่า คุณมาที่นี่ทำไมพระเอกก็เลยบอกว่า ผมมีอะไรอยากจะให้คุณช่วยดูหน่อยนะซึ่งพระเอกเนี่ยมันเหมือนกับปลูกผักสวนครัวไว้อยู่นะครับผมแล้วก็เลยอยากจะให้นางเอกเนี่ยกลับไปช่วยกันดูแลผักให้หน่อยนะนางเอกมันก็เลยเหมือนกับยอมแล้วก็กลับไปอยู่กับพระเอกอีกรอบหนึ่งนะครับผมจนวันแล้ววันเล่าเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ต่างที่จะไปสำรวจตามบ้านต่างๆด้วยกันเอาศพเนี่ยไปทิ้งในหลุมด้วยกันทำความสะอาดบ้านด้วยกันนะครับผมจนแผนที่เนี่ยเป็นกากบาท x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  จนจะเต็มหมดแล้ว แล้วมีวันหนึ่งนะครับนางเอกเนี่ย มันก็ขับจักรยานไปที่บ้านหลังนึงซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยไม่อยู่ในแผนที่นะนี่มันก็งงว่าเอ๊ะนี่มันบ้านใครวะเนี่ย แล้วพระเอกเนี่ยมันก็โผล่มาพอดีแล้วมันก็บอกว่า คุณไม่ควรมาที่นี่นะ นี่ก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านของใครเหรอ ทำไมมันไม่อยู่ในแผนที่ล่ะแล้วพระเอกก็บอกว่าคุณไม่สมควรมาที่นี่นะมันมีแค่ผมเท่านั้นที่จะมาได้แล้วนางเอกมันก็เลยบอกว่า นี่มันบ้านคุณใช่ไหม งั้นเรามาทำความสะอาดกันเถอะ ซึ่งพระเอกก็บอกว่าไม่ต้อง ปล่อยให้มันไว้อย่างนี้แหละ ก็กลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านของพระเอกนะครับผมปล่อยให้ศพเนี่ยนอนตายอยู่ที่โต๊ะกินข้าวนะซึ่งจากซีนนี้เนี่ยผมเดาว่าพระเอกเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไม่เปิดใจแล้วก็ไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนให้ใครรู้นะครับผมและพอคืนนั้นนะครับนางเอกเนี่ยมันก็นั่งอยู่ในรถกับพระเอกนะมันก็ทำหน้าเคร่งเครียดเลย แล้วเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่า ฉันมีเรื่องอะไรที่จะบอกคุณหน่อย เกี่ยวกับเรื่องที่มาของฉันน่ะ พระเอกก็หันไปถามว่า ถ้าคุณมีเรื่องอะไรนะ คุณก็บอกผมได้ทุกเรื่องเลยนะ และนางเอกเนี่ยมันก็เข้าไปจูบปากพระเอกแบบดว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 บเลยนะครับผมและภาพก็ตัดมานะครับเป็นพระเอกเนี่ยนอนอยู่บนเตียงนะแล้วก็มีเสียงคนคุยกันที่ชั้นล่างนะครับพอพระเอกตื่นมาแล้วเนี่ยมันก็งงว่าเฮ้ย มันมีเสียงคนคุยอะไรกันเยอะแยะวะอยู่ชั้นล่าง มันก็เลยไป ค้นที่เก๊ะข้างๆเตียงนะผมจนไปเจอปืนนะแล้วพระเอกมันก็หยิบปืนมาด้วยนะครับผมพอลงมาข้างล่างเนี่ย ก็กลายเป็นว่ามีผู้ชายกับผู้หญิงที่มีอายุมากๆแล้วนั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีนางเอกนั่งอยู่ด้วยนะครับผมแล้วพอพระเอกมานั่งร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยเนี่ย ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนั้นนะครับก็อ้างตัวว่าเป็นพ่อแม่ของนางเอกนะครับผม คุยกับพระเอกว่า คุณน่ะ คิดว่าบนโลกเนี้ย เหลือแค่คุณคนเดียวจริงๆหรอ คุณจะเชื่อเรื่องไร้สาระพันนั้นไม่ได้นะแต่การที่คุณเอาศพเหล่านั้นไปฝังและทำให้เมืองนี้มันน่าอยู่ขึ้นน่ะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ว่าแต่ คุณได้ไปที่เมืองข้างๆบ้างหรือเปล่าเนี่ยซึ่งพระเอกเนี่ยมันไม่เคยไปไหนอยู่แล้วนะมันก็อยู่แต่เมืองของมันนะ แล้วพ่อนางเอกเนี่ยมันก็พูดต่อนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารนะ ที่จริงแล้วเนี่ย ยังมีมนุษย์เหลือรอดอยู่อีกเยอะเลยนะที่เมืองข้างๆเนี่ยเราเห็นสัญลักษณ์อยู่เต็มท้องถนนเลยเมียผมอ่ะเป็นคนทำสัญลักษณ์พวกนั้นไว้เองแหละซึ่งพระเอกเนี่ยมันโกรธมากเลยนะครับแล้วก็เดินออกมาจากบ้านหลังนั้นนะนางเอกมันก็วิ่งตามมานะครับผมแล้วมันก็บอกว่า พระเอกฟังฉันก่อนฟังฉันพูดก่อนได้ไหม คนพวกนั้นน่ะมันเป็นบ้านะเป็นพวกวิกลจริต ซึ่งพระเอกก็บอกว่า อ้าวก็พวกนั้นน่ะ มันเป็นพ่อแม่แท้ๆของคุณไม่ใช่เหรอ นี่มันก็บอกว่าไม่ใช่ พวกนั้นน่ะไม่ใช่พ่อแม่ของฉัน ตอนที่ฉันไปแคลิฟอร์เนียเนี่ยพวกเขาอ่ะ จับคู่ให้กับฉัน แล้วพระเอกก็เลยบอกว่าแล้วตอนแรกคุณบอกว่ามีแค่เราสองคนไม่ใช่เหรอคุณก็ไม่เจอใครเหมือนกัน นี่มันก็เลยบอกว่า ฉันต้องพูดแบบนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ คุณก็ต้องไล่ฉันออกมาไงล่ะฉันแค่อยากจะอยู่ที่นั่นกับคุณนะ ฉันขอไปกับคุณด้วยได้ไหม พระเอกมันก็บอกว่า เอามือออกไปจากรถผมเดี๋ยวนี้ ออกไป คุณไปได้แล้วแล้วพระเอกมันก็ขับรถหนีไปเลยนะครับปล่อยให้นางเอกมันอยู่กับครอบครัวจอมปลอมของมันนะฮะ และก่อนที่ครอบครัวปลอมๆของนางเอกจะเดินทางไปที่เมืองข้างๆนะครับไอพ่อปลอมเนี่ยก็เข้ามาคุยกับพระเอกที่ห้องสมุดนะแล้วก็ชวนพระเอกเนี่ยไปอยู่ที่เมืองข้างๆด้วยแต่พระเอกเนี่ยไม่ได้สนใจนะครับผมเพราะมันรู้สึกว่ามันอยู่ที่เมืองนี้เนี่ยคอยจัดหมวดหมู่หนังสือคอยใช้ชีวิตแบบปกติของมันเนี่ยก็มีความสุขอยู่แล้วแต่พ่อปลอมเนี่ยก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จะต้องมีคุณค่าในเมืองของเราแน่ๆ ที่เมืองของเราเนี่ย มีวิทยาการล้ำหน้าล้ำสมัยอยู่นะ เราอยากให้คุณไปอยู่ที่นั่นกับเราจริงๆ อ่ะ ผมจะเขียนที่อยู่ให้กับคุณแล้วกันนะเผื่อวันนึงคุณเปลี่ยนใจแล้วพระเอกก็บอกว่าโอเค และตอนเนี้ย คุณออกไปจากที่นี่ได้แล้ว แล้วคืนนั้นนะครับครอบครัวปลอมๆของนางเอกเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่เมืองข้างๆนะครับ แต่พอวันต่อมาต่อมาเนี่ยพระเอกเนี่ย มันอยู่คนเดียวก็รู้สึกว่าอยู่ไม่เป็นสุขนะครับผมรู้สึกว้าวุ่นรู้สึกว่าอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวจากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่คนเดียวได้พอมีนางเอกเข้ามาในชีวิตเนี่ยตอนนี้พระเอกเนี่ยคิดถึงนางเอกมากเลยนะครับผมมันก็เลยตัดสินใจว่าที่จะขับรถตามไปหานางเอกถึงเมืองข้างเลยนะฮะแล้วพอพระเอกขับรถไปจนถึงใกล้เมืองแล้วเนี่ยพระเอกก็ตกใจกับภาพที่เห็นเบื้องหน้ามากเลยนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่มีแสงไฟ มีคนอยู่อาศัยอยู่เต็มเลยนะครับผมพระเอกเนี่ยมันก็แบบ ใจนึงก็รู้สึกหวาดกลัวนะครับผมแต่ก็คิดถึงนางเอกนะแต่มันก็ตัดสินใจแล้วนะว่าจะไปหานางเอกพอมันขับไปถึงบ้านของนางเอกนะมันก็แอบขึ้นไปชั้นบนนะครับผมซึ่งกลายว่านางเอกเนี่ย โดนจับทดลองอยู่นะครับผมมีสายอะไรเนี่ยเชื่อมต่อจากหน้าจากตัวเต็มเลยนะฮะ ซึ่งพระเอกเห็นสภาพนั้นแล้วเนี่ย พระเอกก็บอกว่า ผมขอโทษนะ ผมขอโทษแล้วมันก็ค่อยๆดึงสายออกจากตัวออกจากหน้าของนางเอกนะครับผม ซึ่งนางเอกก็เลยตื่นขึ้นมานะแล้วพอพระเอกพานางเอกลงมาชั้นล่างนะไอ้พ่อปลอมเนี่ยมันก็บอกว่า คุณพาเกรซลงมาทำไม คุณพาเกรซกลับไปที่เตียงเดี๋ยวนี้ พระเอกก็บอกว่า คุณมีปัญหาอะไรของคุณน่ะ ไอ้พ่อปลอมก็บอกว่าการทดลองนี่น่ะ มันจะทำให้เราลืมอดีต ความเจ็บช้ำความเสียใจเนี่ย มันไม่จำเป็นสำหรับอนาคตหรอกคุณก็คงเข้าใจในเรื่องนี้ดีไม่ใช่เหรอ คุณพาเกตไปที่เตียงเหล่านี้นะ ซึ่งนางเอกเนี่ยมันก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ปัง ยิงไปที่พ่อปลอมมันตายเลยนะครับผมณตอนนั้นเองเนี่ย ที่ไอ้แม่ปลอมของมันเนี่ย ก็รู้สึกว่าเป็นอิสระแล้วเหมือนกันนะ มันก็เลยเหมือนกับ ปล่อยให้นางเอกเนี่ยไปกับพระเอกนะครับผมแล้วพอวันรุ่งขึ้นนะครับในระหว่างที่พระเอกกำลังเก็บของอยู่ในนางเอกเนี่ยมันก็ถือถุงปลาทองมาด้วยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะกลับไปที่เมืองของตัวเองนะแต่ในระหว่างที่กำลังขับรถอยู่เนี่ย มันก็พบว่าคนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้เนี่ย มีทั้งคนแก่คนหนุ่มคนสาวอาศัยอยู่ในเมืองเต็มเลยนะครับผมแต่พระเอกกับนางเอกเนี่ยกลับไม่สนใจนะฮะขอไปใช้ชีวิตอยู่กัน2คนที่เมืองของมันดีกว่านะครับผม แล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ และหลังจากนี้นะครับก็คือการตีความหนังจากผมแล้วก็ความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้นะครับมันดำเนินเรื่องไปด้วยตัวตนของพระเอกแล้วก็นางเอกนะ อย่างพระเอกเนี่ยผมตีความได้ว่า มันน่าจะเป็นคนที่เก็บตัว แล้วก็ไม่อยากเข้าสังคมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อดีตเนี่ย อาจจะเคยเจ็บปวดกับการที่ได้เจอกับเหล่าผู้คนนะครับผมสังเกตได้จากตอนที่มันมีพลุจุดขึ้นมาเนี่ยพระเอกมันเลือกที่จะไม่ออกไปตามหาผู้จุดนะ มันก็ปล่อยให้ผู้จุดไปอย่างนั้นเองนะครับผม หรืออย่างตอนที่ มันไปช่วยนางเอกออกมาจากในรถตอนที่มันสลบอยู่เนี่ยมันก็บอกนางเอกว่าให้นับถอยหลังจาก100มา0แล้วค่อยเปิดประตู มันทำให้ชัดเจนเลยนะครับว่าพระเอกเนี่ยมันไม่ได้อยากเจอกับคนนะ หรือตอนที่นางเอกถามว่าคุณเหงาไหม แล้วพระเอกมาบอกว่าผมเหงามาตั้งแต่ตอนที่ยังมีคนอยู่ 1,600 คนในเมืองนี้ มันเป็นตัวละครที่น่าจะมีอดีตที่เจ็บปวดมาก่อนนะครับผมและการที่พระเอกเนี่ยไปที่บ้านต่างๆนะครับผมคอยทำความสะอาดคอยเอารูปออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการ ลบล้างข้อมูลในอดีตความทรงจำในอดีตของเมืองนั้นให้หายไปนะครับผม มันรู้สึกว่า ความทรงจำของมันเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเหลือไว้อยู่อย่างตอนที่เนกถามว่าคุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้พระเอกก็บอกว่า มันไม่มีความสำคัญมันไม่จำเป็นหรอกมึงไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่าตัวพระเอกเนี่ยเป็นตัวละครที่ ถึงแม้ว่าจะมีอดีตที่เจ็บปวดนะครับแต่อีกใจนึงเนี่ย มันก็เหมือนอยากจะเจอผู้คนเหมือนกันนะเป็นพวกแบบซึนเดเระปากอย่างใจอย่างเพราะว่าถ้าพระเอกมันไม่อยากเจอคนจริงๆเนี่ย มันจะเอารูปมาเก็บไว้ทำไมมันควรจะเอารูปแล้วก็ไปเผาทิ้งซะมากกว่าแต่นี่มันก็ยังเก็บเอาไว้ และอีกซีนนึงเนี่ยที่มันบ่งบอกชี้ย้ำว่าตัวพระเอกจริงๆแล้วเป็นคนเหงาแล้วอยากเจอกับผู้คนเนี่ยก็คือตอนที่นางเอกเนี่ยมันจะขับรถหนีไปน้ำตกไนแองการาตอนคืนเนี่ยแล้วพระเอกมันไปรั้งเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยเธออยู่ที่นี่ก็ได้นะ หรือว่าตอนนางเอกเนี่ยมันทะเลาะกับพระเอกแล้วมันย้ายไปอยู่ที่บ้านมันนะพระเอกมันก็ไปง้อตามกลับมานะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกได้ว่า นอกจากจะ รักนางเอกแล้วเนี่ยอีกใจนึงมันก็รู้สึกเพลียหาผู้คนเหมือนกันนะ มันก็มีทั้งความรู้สึก ความเหงา แต่ก็มีความเจ็บในอดีตมาปะปนด้วย มันก็เป็นความรู้สึกที่ย้อนแย้งในตัวของพระเอกเหมือนกันนะ
ซึ่งมันต่างจากตัวนางเอกนะครับที่มีทัศนคติที่แบบ อยากจะเจอกับคนอื่น หรือว่าการที่มีความทรงจำเก็บเอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งการที่อยากจะเจอคนอื่นเนี่ย มันพิสูจน์ได้ด้วยตอนท้ายที่นางเอกเนี่ยมันเลือกที่จะ พาพระเอกไปรู้จักพ่อปลอมๆกับแม่ปลอมๆของมันนั่นแหละซึ่งหนังเนี่ยมันก็ให้ข้อคิดเกี่ยวกับความหมายของชีวิตแล้วก็การใช้ชีวิตได้ดีนะ เพราะอย่างตัวเอกเนี่ย มันเลือกที่จะ คิดว่ามันอยู่คนเดียวในโลกแล้วก็ใช้ชีวิตแบบง่ายๆมันก็มีความสุขไปได้ หรืออย่างบางคนเนี่ยมันเลือกที่จะมองว่าเฮ้ยอดีตเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องไปจดจำมันแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เพื่ออนาคต ต้องพยายามจะทดลองอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันก็เป็นไอ้พ่อปลอมที่ทดลองกับตัวนางเอกนั่นแหละมันก็เป็นกลุ่มคนอีกกลุ่มนึงที่มองว่าเฮ้ยเราต้องอยู่รวมกันเป็น community ใหญ่ๆถึงจะมีความสุขสังคมจะได้พัฒนาขึ้นไปได้เราจะได้มีความสุขกันซึ่งมันก็เป็นมุมมองของ คนที่มันต่างกันน่ะ แล้วอย่างนางเอกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันหลุดออกมาจากครอบครัวปลอมๆได้แล้วเนี่ยมันก็เจอผู้คนที่เดินตามท้องถนนนะมีทั้งคนแก่ทั้งเด็ก มีทั้งวัยรุ่นหุ่นแซ่บๆอะไรแต่นางเอกเนี่ยมันก็กลับไม่ได้อยากจะไปอยู่กลุ่มคนเหล่านั้นนะมันเลือกที่จะไปอยู่กับพระเอก ที่อยู่ในชานเมืองอยู่แค่2คนใช้ชีวิตกันแบบง่ายๆตกปลากิน ปลูกผักสวนครัวอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ทำให้เรานึกถึงคำตอบของชีวิตเหมือนกันนะว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนและมีความสุขมากกว่ากัน เราก็เลือกที่จะใช้ชีวิตไปแบบนั้นแหละและบทพูดอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าสนใจมากและน่าตีความมากนะครับก็คือบทพูดตอนที่มันพูดถึงเรื่องปลาทองนางเอกเนี่ยมันบอกว่ามันเคยเลี้ยงปลาทองนานถึง2ปี แล้วมันเลี้ยงได้นานมากเลยนะอายุตั้ง2ปีเนี่ยแต่พระเอกกลับบอกว่าโอ้ยจริงๆแล้วปลาทองเนี่ย มันเลี้ยงได้ถึง25ปีเลยนะแสดงว่าเธอเนี่ยดูแลปลาทองได้ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วนางเอกมันก็ตอบกลับมาว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าปลาจริงๆแล้วมีอายุเท่าไหร่ มันอาจจะตายวันนี้ หรือวันพรุ่งนี้ก็ได้ ซึ่งผมว่าบทพูดตรงนี้เนี่ยมันก็เปรียบได้กับชีวิตมนุษย์เหมือนกันนะ อย่างเอกมันพูดถึง2ปีพระเอกพูดถึง25ปีเนี่ย ซึ่งโอ้โหเลนส์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะครับ มันก็เปรียบได้กับมนุษย์ที่ เราก็ไม่รู้จะตายในช่วงเวลาอายุเท่าไหร่ เราก็อาจจะต้องเลือกว่าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบไหนให้มันมีความสุขในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นะ แต่จริงๆนะครับผมรู้สึกว่าตัวพระเอกกับตัวไอ้พ่อปลอมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายกันอยู่มากๆเลยนะ ก็คือพยายามที่จะไม่อยากจดจำอดีตอยากที่จะลืมอดีตไปอดีตมันไม่มีความจำเป็นทิ้งอดีตไปทิ้งความทรงจำไปเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ความตรงเนี้ยมันมีความคล้ายๆกันอยู่นะ แต่พระเอกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่ที่เจอนางเอกมันเหมือนมาทำให้ ตัวพระเอกเนี่ยรู้สึกได้ว่า ความทรงจำมันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่ซึ่งมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งก่อนที่พระเอกเนี่ยจะขับรถตามนางเอกไปที่เมืองใหม่เนี่ย มันเอาแฟ้มรูปที่มันเก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยมานั่งดูรูปคนแล้วก็บอกคนนี้เนี่ยทำงานแบบนี้จริงๆแล้วคนนั้นก็นิสัยดีนะ มันกลายเป็นว่า จริงๆความทรงจำเนี่ย มันคนเราเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมีแต่เรื่องแย่ๆแล้วเรื่องดีๆมันก็ยังมีอยู่คนที่ดีคนไม่ดีมันก็มีปะปนกันไป มันก็เลยเลือกที่จะ ต้องยอมรับในอดีต แล้วก็ขับรถไปช่วยนางเอกออกมานะครับผมแต่ในสังคมนี้นะครับก็มักจะมีกลุ่มคนที่ยังมีความเชื่อเดิมๆอยู่อย่างเช่น การที่จะมีครอบครัวนะต้องมีพ่อแม่ลูก ชีวิตถึงจะมีสุขได้อย่างไอ้ครอบครัวปลอมๆของนางเอกเนี่ยที่มัน มีการโดนเลือกจับคู่กันอะวัฒนธรรมเดิมๆที่คิดว่าครอบครัวมันจะมีความสุขเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันครบ3คน มันถึงจะมีความสุขแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันฉีกออกไป เพราะว่าด้วยตัวนางเอกกับพระเอกเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องความเป็นชู้สาวเท่าไหร่นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้จะเป็นคู่รักกันหรือว่าจะเป็นเพื่อนกัน คือมันบางทีมันไม่ต้องนิยามมันออกมาแต่เรามีความสุข กับความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันก็มีความสุขได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ตีความเรื่องชีวิตได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแต่ส่วนความรู้สึกที่ผมได้ดูเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะอึดอัดยืดยาดมากๆเลยนะแต่ด้วยความที่หนังเนี่ยเป็นแบบ slow burn นะครับผมค่อยๆ burn ไปเรื่อยๆเนี่ย มันเลยทำให้ ทุกการกระทำบทพูด มันค่อนข้างที่จะเชื่องช้า แล้วก็ตีความเข้าใจยากผมรู้สึกว่าถ้าหนังเนี่ยมันคลี่คลายออกมาเรื่อยๆมันพูดออกมาเรื่อยๆว่าตัวพระเอกมีความรู้สึกยังไงตัวนางเอกมีความรู้สึกยังไงให้คนมันอินไปกับตัวละครทั้งสองตัวนี้ได้มากขึ้นเนี่ยผมรู้สึกมันจะสนุกกว่านี้นะแต่คราวนี้มันกลายว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะแบบ พูดน้อยเก็บงำความรู้สึกมากๆจนบางทีมันก็อึดอัดเหมือนกันนะและหนังเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนไปที่5คะแนนเลยครับ และเพื่อนๆที่ฟังสปอยคลิปนี้นะครับคิดว่าการมีชีวิตแบบไหนครับถึงจะมีความสุขกับตัวเองครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครและเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ครับผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
You were never supposed to be here.
Why?
It's time for you to come back home.